น้องได้เบิ่งเลยนะครับเนาะหลายครับนี่เบื้องเดียว แต่ตะกร้าก็ยังได้ถอดทิมครับ ดอกงามสวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิพาทุกคนขึ้นไปเก็บเห็ดนำกันเนาะครับเนาะ อ่าบ่รู้ว่ามันสิมีหรือบ่มีนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่า เป็นเวลา บ่ายสิบสี่นาฬิกาเนาะครับเนาะ ฝนก็กำลังสิตกฟ้ามืดครึ้ม ผมสิพาพี่น้องขึ้นไปพูนถึงดอยพุ่นละ มันมีชื่อว่าดอยแหลมนะครับเนาะผมสิเอารถขึ้นไปจอดทั้งพูนละตีนดอยแหลมพุ่นละ ทางก็ไปยากยากเติบพอสมควรแล้วครับถ้าว่ามันยางวิบากนี่คือยากเลยล่ะขึ้นบ่ได้ผม เคยเอายางเดิมขึ้นไปรอบนึงโอ้ยาก แต่รอบนี้ ยางวิบากครับสบายใจได้ กับเวฟ ร้อยครับตะกร้าเปล่าอืม ปะ ผมสิพา พี่น้องขึ้นไปเบิ่ง ตอนนี้ผมก็ มาผู้เดียวนะครับผมก็สิขออนุญาต ขี่รถขึ้นไปเทิงพุ่นละ ผมสิไปถ่ายอีกเทื่อนึงอยู่เทิงดอยพุ่นนะครับเนาะ โอเคครับผมไป มาอัปเดตถนนทางขึ้นให้พี่น้องในเบื้องนอก อ้าวขึ้นลำบากมารอบนั้น ผมมาแล้วเมียรอบนั้นรอบที่มาเอาบักไฟเนาะขึ้นมาทางเดียวอันนี้ละ มาแล้วเมียผมว่าล่มอยู่ต่อไอ้มองไอ้เลยต้นไม้สองต้นนั่นแหละล่มอยู่รอบนั้น เบรกไปต่ำกับต่อไม้นะครับหยุดกึกเปียเดียวเลยว่าล่มลงมาตรงนี้มันเป็นเนินสั้นเนาะ ไป ครับผม โอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกหนักซ้ำ ไปโอ้ยฝนตกปกแป๊กปกแป๊กทางเป็นตะมืนเด้อเนาะที่นี่ ไปไปคือเอา อยากให้คนดูได้เห็นครับ บรรยากาศทางภาคเหนือ สุดเขตชายแดนเฮ็ดหลายโอ้ยเป็นแต่สะอ่อน ขนาดเพิ่ง ทางขึ้นนี่นี่ยังว่าขั้นได้ว่าฮอนหมองจอดรถได้ครับนี่ ไปไปไปเดี๋ยวมันผมสี่หมื่น ปิดกล่องก่อน จอด หมองสั้นๆนี่แหละพี่น้องเลย ผมเห็นดอกนี่ โอ้ยบานเนี่ย <coughs> ทางขึ้นทางลงอยู่คนคือบ่เห็นวะ แม่นอยู่หรอกเนาะ สีเดียวกันอยู่ดอก <laughs> ผมก็บ่เป็นเซียนเก็บเห็ดนะครับแต่ว่าเพิ่นโอ้ย ออกใหม่ๆทุกคนนี่แหละที่ทุกคนกำลังตามหานี่เอ้ยแนวคนมักตัวนี้ โอ้ยบ่ได้เอามีดมานำเว้ย ลืมเว้ยก็ยังว่าบ่เป็นเซียนเก็บเห็ดเนาะ โอ้ ไปล่างเอารถเด้อ ภรรยา นี่ครับดอกหนึ่งอันนี้เห็ด อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดม่อนไข่ บานแล้วหน่อยหนึ่ง ดอกเป็นไงบันไดเขาเลยอันนี้บ่รู้ว่าเห็ดม่อนไข่หรือเห็ดนกยุงเนาะคือกันครับเห็ดคล้ายๆกัน คล้ายๆกันนี่นี่นี่ผมจะพาเบิ่งนี่ตะกะ อันนี้เป็นเห็ดม่อนไข่สีเหลืองอันนี้เป็นเห็ดนกยุง ขามันออก หักขาออกเลย นี่ เก็บใส่ พูนมีอีก นี่ นี่เห็ดอันนี้เห็ดอันนี้เห็ดม่อนไข่ ฝุ่น แม่นเบิดแต่ว่าโอ้มันมันบานแล้วเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน นี่ดอกนี้ก็โอเคอยู่ อันนี้เป็นแนวใดมันคือบานแท้ เอาอยู่บ่ฮะ มันบานนะครับ เอาไปก่อน ดอกนี้บ่เอา ดอกนี้บานงามอยู่ ปาด โอ้ พุ่น ปาดโถ่ บ่ต้องขึ้นไปสูงดอกกลางทางนี่แหละ พุ่นพุ่นสองดอก พุ่น กล้องถึกน้ำก็ขออภัยนะครับมันจะเป็นมั่วๆเด้อ ขอสองดอกนี่ ปาด ปาดโถ่ สองดอก โอ้แตก แตกเนาะ แตกเอาคือเก่า ทุกคนนี่มาต่อกัน เซ็ตกล้องออกจากน้ำ คนอีกดอก โอ้อยากให้มีคนมาถ่ายให้เด้วะ มีคนถ่ายให้เว้ย พุ่นน่ะ ปาด บ่ค่อยได้ย่างไปใส่เด้อนี่เด้อ ไป ใส่อีกวะ มันอยู่ใส่นอบ่หัน นี่เด้ เหลืองงามๆเลยนี่ เชี่ย ปาด ไปย่างหาต่อไปพี่น้องปิดกล้องไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะครับ ไป เห็ดมอนไข่ เด็ดเอาแต่ขามันนี่แหละมันยังบ่มีดิน ไป ปาดอันนี้อันใหญ่เลย โอ้ย สูงคักงามคัก โอ้แต่ว่าเห็ดไข่นกยุงมันขึ้นงามกว่าเห็ดม่อนไข่ว่ะ ส่วนมากอันผมได้เห็ดไข่นกยุงนี่เป็นแต่อันงามๆเด้ อืม นี่ คุณ อันนี้อีกแล้ว เห็ดมอนไข่ โอ้โอ้ เห็ดม่อนไข่มันดอกหน่อยกว่าไข่นกยูงเว้ย มันมีคนขึ้นมาเก็บบ่มา บ่คันได้สูงเนี่ยครับ ผมขึ้นมาบ่คันได้สูงครับผมว่ามันจะเข้าไปลึกกว่านั้นอีก แต่ว่าผมเดี๋ยวมาจอดรถกลางทาง เออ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  ไปต่อไปเฮา ตาจักสิดีบ่ดีครับรถบ่ต้องดับโอ้ยขาวจูนพูนวายมันไข่ ก็ย้อนเขาเอิ้นเห็ดไข่นกยุงเนาะ ออกมาใหม่ๆโอ้ หักในเอาถ้ามันมีมีดมานี่ได้กัน เอาคือเก่า ไป ที่จอดรถหาแถวนี้ว่าง ไปแวงเทิงอีกครับ ไปครับ จอดรถหาแถวนี้แล้ว อันนี้เป็นยังเป็นอยู่ช่วงกลางดอยอยู่นะครับเนาะ ยังยังบ่ทันได้ขึ้นไปสูงผมก็สิย่าง ขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละ ตามพ่อนี่แหละนะ หาว่าพ่อกับพ่อเนาะ คนอัน นี่มันเน่าโอ้ยมา นี่ดอกนี่กำลังสวย โอเค นี่ เด็ดออก ข้างกันเนาะครับข้างกัน โอ้หักอีกแล้วคือเก่าอ๋อ ต้องขุดเอาว่าฮะ ต้องขุดเอาต้องขุดเอา หักอีกแล้วผมต้องหาไม้ขุดเอา บ่ได้การแล้ว มันเป็นไข่นี่ ไป อืม นี่ เอาสินะครับ ผมสิถ่ายไปให้เบิ่งช่วงๆดอก เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกเนาะ มันก็ถ่ายไปยาวบ่ได้เดี๋ยวนี้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมก็ มาคนเดียวเนาะ ไป ถ่ายไปเรื่อยๆแหละครับตกหนัก ก็ได้หยุดถ่ายนะครับ ขุดออกหน่อยก่อนดอก มันหัก หักแต่เสียดายไว้ได้ก้อนกลมๆเออโอเคอยู่ ได้ก้อนกลม เก็บ นี่ไง ออกน้ำขางหินขางหยังนี่แหละ สองวัน เพิ่งขึ้นเนาะครับเนาะ ฝนเพิ่งจะตกทีช่วงนี้ กำลังออก คนยังไม่ทันได้มาหลายดอกหาเอากำลังเป็นแนวนี่แหละกำลังแสบนี่ซ้ำนี่ ไป ตกใจเบิด ว่าสิกลับบ้านว่าสิสตาร์ทรถอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะไปลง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  ระหว่างทางกันตาดีก็พอได้เก็บอยู่เด้ครับ สองดอก สองจุ่ม ขออนุญาตเก็บ ใช่บ้างมัน นั่นดี ป๊อดมันไหล ไหลก็ยุงซึ่งครับ อู้ พูดนะ พูดนะข้างใน ผมบ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งเลยนะครับเนาะโอ้หลายคักเบิ่งนี่เบิ่งเดียว แต่ตะกร้าก็ยังได้ถอดทิมครับ อืมดอกงามๆเลย เก็บใส่เก็บใส่ มันมัน ดอกแตกแน่เนาะถือเอามัน ถือว่างตะกร้าไว้ครับ ย่างถือเอาดอกถึกหญ้าแน่มันก็แตก ก็มี สวยๆเลย นี่แหละผมมักเห็ดอันนี้แหละมันแซ่บ เห็ดม่อนไข่นี่ อันนี้ก็กำลังแซ่บเนี่ยเอาไป โอ้อยู่ข้างล่างมันหลายกว่าข้างเทิงเนาะ ขี่รถขึ้นไปเสียเปล่าซื้อเมื่อกี้นี่ โอเค เครื่องกระตาแล้วพี่น้องไปยังหาอีกจักหน่อยเดี๋ยวนี้เราลงมาได้เครื่องดอยแล้วหาอีกจักหน่อยครับ ไป เริ่มเมื่อยแล้วครับพี่น้องน้ำก็บ่ได้เอามาลืมน้ำนะครับก็ว่าจะเอาน้ำมาอยู่ มาหอดกลางทางแล้วจึงคิดว่า เก็บเอานี่แล้วก็สิ ตั้งลำกลับแล้วครับ ได้หลายแล้วล่ะ เอาเอาหน่อยก่อน อืม ไป ต่อเรื่อยๆครับผม โอเคอยู่เลยดีสวยมาก ดอกนี้ ต่อไป อ่ามันกลับไปหารถ โอ้ อันนี้เป็นห้องน้ำไหลเตอร์เนี่ย เออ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  นั่งขึ้นไปเบิ่ง หน่อยครับ ห้องน้ำไหล ไป กลับวนไปหารถครับลงไปเรื่อยๆ โอ้ เอาแล้วนะครับผม หลังจากนี้ผมก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะครับผมก็สิเก็บไปเรื่อยๆเนาะครับผมก็สิได้ ขี่รถลงไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆผมสิไปอัปเดตทุนละอยู่บ้านพุ่นละ อีกเทื่อนึงเนาะ ว่าผมได้หลายซ้ำใดมันก็มีแปลงสิแหละครับเห็นบ่ ขาวไปโอ้ยอันนี้มุมเดียวนะครับเนาะ นั่นแหละครับผมสิไปแพร่ออกให้พี่น้องได้เบิ่งว่าผมได้หลายซ้ำใดเนาะอยู่บ้านผมแล้วเนาะครับผมสิเก็บลงไปเรื่อยๆตามทางลงไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ ครับผม ก็สิบ่ทายมันก็อดใจไทยพี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับมันหลายซะเหลือเกิน อืม จักดอกนี่ สามดอกน้ำกัน สามสี่ ห้า หก ปาโถ ปาโถเจ็ด ปาโถ แปด โอ้เขาเหยียบบ่นี่ เหยียบห้างบ่นี่ พวกน่ะ โอ้มาหาเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยว ผมจะพาพี่น้องย่างเบิ่งเบิ่งอยู่นะครับเห็นอยู่ในนอกขาวๆนั่นขาวๆดอกใหญ่ๆนั่น พูดน่ะ เห็นอยู่เนาะ ย่างเหยียบย่างข้ามไปรถ หลายครับพูดน่ะ พูดน่ะ ทางนี้ พูดน่ะ ปาโถ โอ้พูดน่ะ โอ้จุ่มๆเลยพูดน่ะจุ่มๆจุ่มๆ พูดน่ะในไตพุ่นก็มีโอเคไป เก็บเก็บเก็บ อืม เรียงลำดับมาเลยเนาะครับฝุ่นฝุ่นอยู่ในหญ้าเห็นบ่ ป่า เอาละครับผมผม <laughs> เก็บต่อไปบ่ได้ดอกครับ ผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งกันตรงนี้เลยครับเต็มตะกร้าอาญะ ไปต่อบ่ไหวมีแต่สิได้อวยกลับมันเห็นก็จักสิเอากลับได้บ่ได้เนาะ ก็มีสองเห็ดนี่แหละครับมีเห็ดอ่าเห็ดม่อนไข่กับเห็ดนกยูงขาวๆนะครับเห็ดม่อนไข่อยู่ข้างล่างนะครับช่วงหลังๆมาผมบ่ได้เห็ด นกยูงหลายเนาะครับเป็นอุ้มเป็นหมู่เลย โอเคนะครับนอกก็ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้กันนะครับเนาะอ่าอุตส่าห์ผมดันฝนดันฟ้าขึ้นมาทั้งดอยทั้งป่า <laughs> เพื่ออยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเห็ดทางพี่นะครับเนาะ เห็ดอ่าทางภาคเหนือเนาะสุดเขตชายแดนพม่านะครับเนาะ ออกหลายเก็บเอาเบิด เดี๋ยว อีกบ่โดนนอมือสองมือบ่แน่ผมอาจจะขึ้นมาอีกเทื่อนึงก็ให้พี่น้องกดติดตามผมไว้นะครับเนาะผมสิพากันมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันสิ หลายกว่านี้บ่ผมมารอบหลังอาจจะมาหลายกว่านี้อีกนะครับเนาะรอบนี้ผมมาผู้เดียวก็ เสิร์ฟไปสักก่อนเต็มตะกร้า <laughs> โอเคนะครับเนาะผมกลับแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย